ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ก็วันนี้ เดี๋ยวจะลองวินนะที่ลุงน้อยเอาไปทำมาใหม่นะ ทุกคนนะเนี่ยนะเนี่ย ตอนแรกเขาก็จะเป็นมาอย่างนี้นะเนี่ย เป็นมาอย่างนี้ แล้วข้างในเขาจะอย่างนี้นะร่องอ่ะ ตอนซื้อมาเขาจะเขียนนี่นะหก สี่เขาจะมีอย่างนี้เลยนะข้างหน้าเขาจะสี่ตลอดสี่ ติดสิบเอ็ด แต่ลุงน้อยเอามานะเนี่ยมาตัดออก แล้วก็ซื้อหน้าหกมาใส่นะเนี่ย เดี๋ยวมาแต้มเอา เอาให้โรงกลึงทำนะจ้างโรงกลึงทำลุงน้อย วินหน้าหก ลุงน้อยใช้เดินทางหน้าหกจะได้ไม่ต้องถอดนะถอดบ่อยกลัวเกลียวที่ ตัว ล้อช่วยแรงเขาเสียนะ เนี่ยตัดเขาตัดออกจากนี่นะเนี่ย พวกเนี่ย สี่ที่สิบสองนะเขาตัดออกจากอันนี้นะอันนี้ก็เหลือแค่สองร่องอันนี้แล้วก็ไว้ใช้ลุงน้อยเก็บมาเผื่อไว้ ใช้ ทำรุ่นหมันนะเนี่ย เขาออกมาก็จะมีขอบตรงนี้นะ เขากึงออก ลุงน้อยไป เอาช่างมาได้มาเมื่อวานนะเนี่ย เดี๋ยวลองเอาสีดำมาเก็บกลัวที่ช่วงเขาออกจะเป็นสนิมเนาะเลยทำสีไม่สวยเลยรีบรีบ ทำด้วยเมื่อวานนี่ข้างในทำสีดำเข้าไปนะไม่สวยเดี๋ยวล้างก่อนทุกคน ลุงน้อยพ่นกันสนิมไม่เฉยนะ วันนี้จะเอาลองใส่รถลองไปดึงน้ำทุกคนเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูตอนลุงน้อยใส่นะเดี๋ยวไปลองเอาไปลองดึงว่าเขาจะแกว่งเขาจะเที่ยงจะอะไรไหมนะเพราะยังยังไม่ได้ลอง ถ้าดีถ้าเที่ยงดีดึงดี จะได้ทำตัวใหม่ใส่แมกนัมอีกนะ ครับก็เดี๋ยวลุงน้อยก็จะลองถอดนะ เดี๋ยวจะลองไปหยดน้ำด้วย ที่ไร่นะ นี่นะ ว่าเขาจะเที่ยงไหมนะ ครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวลุงน้อยถอดไปนะถอดคนเดียวด้วย ถอดไปถ่ายไปนะ ครับนี่นะลุงน้อยก็ลองใส่เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลองติดนะว่าเขาจะแกว่งป่ะเขาจะหมุนหรือเปล่านะ เขาจะสายเขาจะเที่ยงไหม เห็นไหมข้างในหกนิ้วหน้าหกข้างในอ่ะ หน้าสิบสองแปะ ลุงน้อยวิ่งหลังถนนอย่างนี้เลยนะ แล้วเวลานั้นก็ ไปถึงก็ไม่ต้องเปลี่ยนมอเลนะใส่ได้เลย ครับเดี๋ยวลุงน้อยจะลองติดนะลูกสาวมาพอดีเดี๋ยวลูกสาวถ่ายให้แป๊บนึง ว่าเขาจะแกว่งเปล่านะ นี่นะทุกคน ดูด้านหน้านะก็ น่าจะพอได้นะ ก็มีนิดๆเห็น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 แกว่งนิดๆนะ เห็นโบกนิดๆ เดี๋ยวต้องไปลองเนาะ ไปลองว่าจะแกว่งไหมไปลองที่บ่ออีกทีนะ สวยนะทุกคนเนี่ย พอใส่กันแล้วลองลองติดกันแล้ว มองดูตัวนี้ลงใหญ่ไปเลยนะเนี่ยลุงน้อยมือแย่เข้าไปนะ โอ้โหใหญ่ไปเลย เดี๋ยวไปลองกันอีกทีที่บ่อ เกิดเที่ยงก็โอเคเลยใช้ได้เลย นี่นะใหญ่ๆเลยนะ ก็ลุงน้อยก็ลืมบอกราคานะลุงน้อยก็ทำมาก็ ช่างเขาสี่ร้อยนะ ช่างเขาคิดสี่ร้อยบาท ลุงน้อยไปซื้อวินมาใหม่นะ เนี่ย ตัวที่ทำอยู่นู่นนะนู่นนะ สามร้อยสามสิบ ตอนแรกว่าจะเอามาแปะอันนี้ทุกคนเลยว่า ถ้าช่วงลุงน้อยไม่ได้ดึงน้ำลุงน้อยก็จะใส่นี่เพราะเขาจะเบากว่าไง อันนี้เขาก็จะหนักกว่า ถ้าหนักกว่าเขาก็จะกินลูกปืนไปหน่อยนะ ลูกปืนก็จะรับ น้ำหนักเยอะอีกหน่อย ก็นี่เป็นรอยนะเลยลุงน้อยเมื่อวานสีก็เหล็ก ตอน เดินหน้าลืมเอาเหล็กที่ค้ำล้อออก เอาเหล็กค้ำล้อมาวางรองปั๊มตอนขันปั๊มนะ สีโมเล่เป็นรอยเลย ครับเดี๋ยวไปลองกันที่ไร่นะ เดี๋ยวลุงน้อยเตรียมตัวก่อน ครับตอนนี้ลุงน้อยก็มาถึงไร่นะทุกคน นี่นะ วิ่งก็ วิ่งมาแบบโดยปกตินะ เดี๋ยวมาลองกันนะว่าตอนใส่เขาจะโบกไหมนี่นะของเก่าทุกคนเนี่ย ลุงน้อยเพิ่งมาถึง อันอันที่ใช้อยู่อยู่ในนี้ลุงน้อยเอาไว้ในนี้เดี๋ยวลุงน้อยเปิดดูนะ นี่นะ ลุงน้อยก็ทิ้งไว้ไล่เลยอันนี้นะ แล้วส่วนอันนู้นก็อันใหม่ เดี๋ยวลองใช้สักพักก่อนนะ เดี๋ยวถ้าใช้ดียังไงก็ลุงน้อยก็ จะเอาอันเนี้ยนะเอาอันเนี้ย เอาไปทำให้เหมือน อันที่ ทำมาใหม่เนี่ยนะ เพราะเขาหน้าที่ปลอกเท่ากัน จะปาดออก แปะให้แมกนัมก็ต้องแปะให้เป็นวิน เอาหน้าห้าครึ่งนะเอาแตกต่างกันมั่ง แล้วเดี๋ยวลุงน้อยลองใส่ก่อนนะลองใส่แล้วลองดึงดูว่าเขาจะแกว่งเขาจะหลุดเขาจะอะไรไหมจะเที่ยงดีไหมนะ โอ้ กุญแจไม่ต้องใช้นะ แจ เบอร์สิบสี่ไม่ต้องขันแล้ว ครับเมื่อกี้ลุงน้อยลองที่แรกก็โหหลุดเลยนะ เป็นพักเลยกว่าจะตั้งได้ คนคล้ายๆว่า ร่องในเขาใหญ่เหมือนว่าหน้าเขาจะสูงขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็ตัวโน้นอ่ะเนี่ย เหมือนว่าเครื่องจะสูงขึ้นนิดนึงตัว ตัวบนนี่คือว่าจะจะมิ่นเมื่อกี้ก็เขาก็จะหลุดขึ้นบนนะ ที่ที่ลุงน้อยสังเกตนะเขาก็จะหลุดขึ้นมาบน เดี๋ยวถ้าแก้ปัญหาใหม่ก็เดี๋ยวลุงน้อยก็ เดี๋ยวขุดเนาะเนี่ย ขุดเอากระดานแผ่นนี้ให้ต่ำลงหน่อยก็ใช้ได้โอเคแล้ว เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงเขี่ยตามให้ลงตามด้วยถ้าเอาแต่หน้าลงอย่างเดียวถ้าล้อไม่ลงก็หน้าทิ่มก็ไม่ดีอะทุกคนเนาะ เครื่องหน้าทิ่มจัดน้ำมันเครื่องก็จะวิ่งไม่ถึงท้ายเราต้องตั้งเครื่องให้ค่อนข้างเสมอ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ ตอนนี้ก็ไม่แกว่งนะสายพานนะ ใช้ได้ทุกคนนะลุงน้อยคิดว่านะคิดว่าใช้ได้ เนี่ยสายพานก็แกว่งแค่นิดๆนะ เดี๋ยวลองใช้สัก สักเดือนนะลุงน้อยลองใช้สักเดือนถ้าดีเดี๋ยวเอาไปทำเดี๋ยวตัวนี้ไปทำเลย ตอนแรกลุงน้อยคิดว่าจะซื้อวินใหม่นะซื้อวินร่องเดียวใหม่แล้วก็ไปออก ดูแล้วอย่างนี้ลุงน้อยว่าดีกว่านะตันๆเงี้ยดูแล้วออกเขาจะออกได้ดีกว่า เหมือนเขาจะแน่นกว่าเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะลุงน้อยมีอยู่แล้ว เดี๋ยวลุงน้อยก็ลองใช้นี่ไปสักพัก แล้วค่อยว่ากัน แต่ก็ใช้ดีแต่ก็ไม่ร้าวไม่แตกไม่อะไรนะดึงดี อันนี้เพิ่งใหม่ๆนะ ใหม่ ใหม่ทั้งอันใหญ่ด้วยนะใหม่ทั้งหน้าสิบสองด้วยเพิ่งดึงน้ำครั้งแรกแล้วก็ หน้าหกก็ลุงน้อยเพิ่งซื้ออันนี้ก็เพิ่งวิ่งเพิ่งลองวิ่งมาครั้งแรก ดีจังทุกคน ลองไม่ลื่นดีนะของใหม่ๆเงี้ย เราแตะเราขึ้น ตัวขึ้นสายพานนะขึ้นหน่อยเดียวเนี่ย วิ่งปู๊ดเลย คือว่าร่องเขายังไม่เสร็จเนาะ ของอันนั้นของลุงน้อยนี่โหซื้อมา หลายปีแล้วทุกคนนานแล้ว แต่ก็ใช้เครื่องคันเก่าอยู่นะใช้เครื่องร้อยสิบอยู่แต่รู้ว่านานหลายปีแล้ว ซื้อมาก็ใช้มั่งไม่ได้ใช้มั่งนะ ครับเดี๋ยวลุงน้อยไปเปิดน้ำกันทุกคนเดี๋ยวรอดูอีกพักได้ว่าเขาจะมีอาการหลุดจะอะไรไหมเดี๋ยวรอดูกัน แล้วเมื่อกี้ก็ไปเปิดน้ำแล้วนะลุงน้อยอะ แล้วก็ยังเหลือ ที่เสียบใหม่นะ ให้ที่เสียบใหม่แล้วลุงน้อยก็ว่าจะเริ่มเข้าไปตัดต้นนะ เดี๋ยวแล้วทุกคน นิ่งๆนะ เดี๋ยวลองดูสักพักเนาะว่าเขาจะยังไงแต่มอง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 งี้นะเที่ยง พอขึ้นเขาเวลานั้นเขาครึ่งแท่งแท่งกึ่งนะ มองดูแล้วก็เที่ยงดีนะ ลุงน้อยก็ว่าน่าจะโอเคนะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวกลับไปทำสีใหม่ทุกคน กลับไปก็ถ้าเย็นนี่ว่างนะก็จะทำสีเดี๋ยวดูก่อนจะไม่ว่างก็ยังไม่ทำนะ กันเข้าไว้ทุกคนกันเข้าไว้ที่รอยที่เขาช่างเขาออกมานะ กันขึ้นสนิม ใหญ่ๆเลยนะผิดกันนะทุกคนนะ อันนี้รูเขาจะน้อยนะ ข้างในเขาเป็นแค่หน้าสี่ นี่ข้างในเขาเป็นหน้าหกเขาจะรูใหญ่ แล้วก็มี เอฟ ซี บางท่านนะ ที่ถามคอมเมนต์ถามลุงน้อยมาว่า ทำลูกเตะสองสองตัวอย่างของลุงน้อยนะ ทำลูกเตะสองเนี่ย ไม่ต้องแปลงเบรกได้ไหม ไม่ต้องแปลงนะทุกคนเนี่ยดูกันเลยเนี่ยลุงน้อยถ่ายดูนะเนี่ย ลุงน้อยใช้เบรกอันเดิมนะเนี่ยเนี่ย คืออันใหม่เราก็มาใส่เฉยๆเลยนะอันใหม่อ่ะ เราซื้อมาแล้วก็เราใส่ได้เลย คือเราไม่ต้องแปลงอะไรเลยเนี่ยของลุงน้อยไม่ได้แปลงเลยนะ เบรก ใช้อย่างเดิมใช้เหมือนเดิมของเขาอันเดิมเลยเบรก เนี่ยนะลุงน้อยอ่ะคือเนี่ยลุงน้อยเบรกเอาไว้เนี่ยเนี่ย อันนี้อันนี้ปล่อยปล่อยว่างนะ ด้านหน้าแล้วรถวิ่งนะเนี่ยลุงน้อยก็ดึงเบรกไว้เนี่ย เราไม่ต้องแปลง นะ เอ่อ เอฟ ซี บางท่านเขาก็อยากจะทำนะ อยากจะทำสองลูกเตะเหมือนของลุงน้อย ซื้อมาทำได้เลยครับซื้อมาใส่ได้เลย ซื้อยกชุดมาแล้วใส่ แล้ววิ่งได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรทั้งสิ้นเลย แค่มาออกอย่างเดียวนะทุกคนเนี่ยมาออก ออกตรงนี้อย่างเดียวนะเนี่ยแค่นั้นเนี่ยลองถามดูหลายๆร้านทุกคน น่าจะมีหลายร้านนะ ถ้าไม่มีก็ร้านใต้ฟ้า ถ้าใครอยู่ใกล้ร้านช่างก็ถ้าช่างเขาเก่งก็ช่างเขาก็แปลงเองได้นะ บางคนเขาก็แปลงกันเยอะนะ ทำกันเองนะ ลุงน้อยถ้าตอนแรกถ้าลุงน้อยมีเครื่องมือครบนะ เราซื้อเหล็กมาเราถ้าเขาไม่มีขายนะลุงน้อยก็ จะทำเอง ตอนแรกยังเครื่องมือยังไม่ครบตอนนี้ก็เริ่มมี มีตัวออกมีหินเจียก็ พอจะทำได้นะ ก็จะยากอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะอันนี้เนี่ย คืออันนี้อันเดียวเนี่ยจะยากหน่อย แต่ก็ไม่ไม่ยากแล้วเราใช้แผ่นเหล็กแปะได้ทุกคนนะแต่รูกลางเนี่ยเราจะให้สวยเราก็ต้องเอาสว่านเจาะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ครับ ก็มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคอมเมนต์เข้ามานะครับมาหาลุงน้อย บอกว่าถ่ายสุนัขตัวขาวให้ดูหน่อย ครับนี่นะครับลุงน้อยก็ถ่ายดู ชื่อของเขาชื่อมีตังนะทุกคนเนี่ย เนี่ย เขาติดรถ ชื่อมีตังทุกคนเนี่ย แล้วตอนนี้ก็ลุงน้อยก็เก็บสายส่งนะตอนนี้ก็เย็นแล้ว เก็บ ไม่ใช่สายส่งนะทุกคนขอโทษด้วยเก็บสายน้ำหยด จะขึ้นรถเอากลับบ้านแล้วนะเย็นนะ จะไปเอาไว้ทำแปลงในบ้านต่อ ครับเดี๋ยวลุงน้อยเก็บสายก่อนนะทุกคน